บางคนสาวกอรหันต์สอนก็ไม่ฟัง ต้องให้ศาสดาสอน แบบนี้เรียกกิเลสหนา และเป็นเรื่องของกรรม คือเป็นอจินไตย จึงเหนือความคาดคิด เปรียบสาวกอรหันต์ สอนให้รู้ว่านี่คือกอไก่ แต่ก็ไม่ฟัง ต้องให้ศาสดาสอน ว่านี่คือกอไก่ บางรายแม้ศาสดาสอนก็แถไปเรื่อยๆ แก้ตัวไปเรื่อยๆ มรรคผลไม่เกิด ที่สุดก็ตายทิ้ง จึงเรียกปทะปรมะ จึงเป็นกรรมของสัตว์ หลวงตามหาบัวเทศว่า อย่าประมาทดูถูกเหยียดหยามกัน ให้มีเมตตาให้อภัย กรรมของใครก็ของเรา คนนั้นก็เสวยเอง คนอื่นไม่ได้เสวยแทน